เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้าทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เข้ามาทักทายกดไลค์กดแชร์ให้เป็นพระคุณอย่างสูงสำหรับช่องเล็กๆแบบนี้ ช่องครูโด่ง Coin อย่างที่แจ้งกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาโดยตลอดนะครับครูโด่งจะเป็นช่องที่พูดในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมเป็นหลัก แล้วก็บางครั้งเราก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสม แต่ก็อีกนั่นแหละเหรียญที่ครูโด่งเข้ามาพูดมาคุยและมาบอกว่าเหรียญแบบนี้ราคาหลักร้อย หลักพันหลักหมื่น เหรียญนั้นก็ต้องมีความพิเศษในเหรียญเอง ไม่ใช่ช่องครูโด่งช่องเดียวนะครับทุกช่องทางที่มีการประกาศรับซื้อไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่หรือว่าช่อง YouTube ช่องไหน เวลาเขามาบอกว่าเหรียญนี้ราคาหลักแสนหลักหมื่น ก็ต้องมีความพิเศษในเหรียญ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งมาประกาศตามหา ตามหาก็คือรับซื้อ รับซื้อนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะเห็นอยู่ในเขาเรียกว่าในระบบหมุนเวียนออกมาเป็นระยะระยะนะครับ ก็จะเห็นกันอยู่โดยทั่วไปแต่มีใครเจอบ้างแล้ว เหรียญหนึ่งบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เป็นพระเศียรตรง พระเศียรตรงนะครับคลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งมาตามหาเหรียญหนึ่งบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ที่เป็นพระเศียรตรงและหลายคนทราบกันดีอยู่นะครับครูโด่งจะมีเหรียญปีหกหนึ่งพระเศียรตรงหกสาม หกสี่พระเศียรตรงเนี่ยอยู่หลายเหรียญแล้ว แต่ว่าหกห้ากับหกสองครูโด่งยังไม่มี เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญหนึ่งบาทนี้นะครับเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อย หกสิบสอง แล้วก็หกสิบห้าที่เป็นพระเศียรตรง พระเศียรตรงนะครับครูโด่งอยากให้ติดต่อมานะครับเพราะว่าเราก็อยากได้ก็ยังยืนยันว่าเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อรับซื้อแน่นอน คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับมาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาท พระเศียรตรงปีหกห้าแล้วก็หกสอง ใครมีติดต่อมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้าซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี แล้วก็มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ก็บอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับ เราซื้อจริง แล้วก็ให้ราคาสูงสูงกว่าที่อื่นด้วยก็ลองลองมีรูปภาพก็ส่งเข้ามานะครับคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงแค่นี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.